มาแอ่วเชียงใหม่ อยากหาของฝากคนทางบ้านแนะนำค่ะ มาที่นี่ที่เดียวจบ ครบครัน ต้องที่ร้านของฝากมุสลิมเชียงใหม่บ้านดุลพันธ์ แคบบัว ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แกงฮังเล แกงอ่อม ไก่เชียง เนื้อเชียง แหนมเนื้อ มีหมดค่ะ หรือถ้าติดใจข้าวซอยอยากทำเอง ที่นี่ก็มีทั้งเส้นข้าวซอย แล้วก็น้ำพริกข้าวซอย ให้ซื้อกลับไปทำเองที่บ้าน พี่เบนบอกว่าของที่ร้านนี้ทำด้วยใจ ไม่ใช้สารกันบูดค่ะ ทำทีละน้อย เพราะอยากให้ได้ของที่สดใหม่ตลอด รับรองความอร่อย หรือถ้าอยากทานขันโตก ที่นี่ก็มีบริการนะคะ ขอเพียงติดต่อมาก่อน พี่เบนจัดให้ค่ะ ร้านของฝากมุสลิมเชียงใหม่บ้านดุลพันธ์ อยู่ใกล้มัสยิดช้างคลาน มาเชียงใหม่ แวะมานะคะ